คุณกำลังจะเข้าสู่เรื่องจริงที่โลกยังอธิบายไม่ได้ ณ ใจกลางป่ากัมพูชา มีนครโบราณชื่อว่าอังกอร์ เชื่อกันว่าถูกสถาปนาโดยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ผู้ประกาศตัวเป็นเทพเจ้าก่อนสิ้นพระชนม์ พระองค์ได้ทำพิธีสาปแช่ง ว่าใครก็ตามที่บังอาจยึดครองนครวัดจากราชวงศ์ของพระองค์ จะต้องเผชิญกับความพินาศ หลายร้อยปีต่อมา มหาอำนาจต่างชาติพากันเข้ายึดแผ่นดินเขมร แต่ไม่มีผู้ใดรักษาอำนาจไว้ได้ยั่งยืนแม้แต่ปัจจุบัน ทุกวันนี้ นครวัดยังคงเป็นสถานที่ที่นักโบราณคดีบางคนหายตัวไปอย่างลึกลับ เครื่องมือหยุดทำงานโดยไร้สาเหตุ และมีผู้ได้ยินเสียงสวดมนต์โบราณ กลางคืนอันมืดมิด นี่คือคำสาปของเทพเจ้า หรือความบังเอิญของกาลเวลา